และช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับเรายังมี วี ที อาร์ ครูดีศรียะลา คุณครูอรทัยแซ่จง คุณครูโรงเรียนบ้านเยาะจังหวัดยะลาครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตสามครับ
ค่ะและในช่วงของครูดีศิลปทวันนี้ค่ะพี่มีนเราขอนำเสนอคุณครูอภิธาสวนเข้มค่ะมาจากโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมจังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตแปดค่ะกับตอนที่มีชื่อว่าเยาวชนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดความรู้คู่คุณธรรมไปชมกันเลยค่ะ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
ครับผม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเยาะ พูดถึงคุณครูอรทัยแซ่จงนะครับเป็นคุณครูที่ มีความรับผิดชอบ ตั้งใจสอนตั้งใจในเรื่องของ ดูแลนักเรียนนะครับมีเป็นครูที่เสียสละ แล้วก็ทุ่มเทในการทำงานเป็นที่รักของครูและก็นักเรียนโดยเฉพาะของชาวบ้านซึ่งคุณครูอรทัยเนี่ย อาจจะไปเยี่ยมบ้าน นักเรียนเนี่ยทุกหลังนะครับ ส่วนการงานของครูอรทัยเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นคุณครูที่ทุกคนยอมรับเป็นคุณครูที่มีระเบียบวินัย เป็นคุณครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นสิ่งที่โรงเรียนนะครับดีใจนะครับที่ได้ครู เป็นแบบอย่าง อย่างนี้แล้วก็ดีใจที่คุณครูอรทัยยังอยู่ที่นี่นะครับ
สวัสดีครับผมนายบัญญัติแสงมณี เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์โรงเรียนบ้านเยาะทราบข่าวว่า จะมีการส่งคุณครูอรทัย แซ่จง เพื่อเข้ารับการคัดเลือกคุณครูดีเด่น ผมในนามที่เป็นประธานยุทธศาสตร์และมีโอกาสสัมผัสกับคุณครูมาโดยตลอด คุณครูเป็นคนที่มีความตั้งใจในการทำงานเอาจริงเอาจัง มีความคิดที่สร้างสรรค์และก็รอบคอบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เป็นที่ไว้วางใจของผู้ปกครองและก็นักเรียนตลอดจนผู้บริหารโรงเรียนร้องขอจากผู้ปกครองหลายครั้งเพื่อจะให้คุณครูอรทัยแซ่จงนี่ ไม่ต้องย้ายไปไหนให้อยู่ประจำที่นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยแซ่จง ครูชำนาญการโรงเรียนบ้านเยาะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายะลาเขตสาม ดิฉันมีความใฝ่ฝันอยากเป็นครูตั้งแต่เรียนระดับชั้นประถมศึกษา เมื่อเรียนจบคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย ดิฉันได้เข้าสอบแข่งขันตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้รับบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเยาะ
ตลอดระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่เคยลืมวันแรกของการมาทำงาน เพราะเป็นวันที่ต้องวางแผนและปรับตัว และที่สำคัญคือการเรียนรู้ชีวิตจริง ดิฉันได้รับมอบหมายให้สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษา ซึ่งพบว่านักเรียนใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่สอง การสร้างเจตคติที่ดี และการเปิดโอกาสให้นักเรียนใช้ภาษาไทย ในลักษณะของการสื่อสารเพื่อการเข้าใจ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เริ่มตั้งแต่การเรียกชื่อนักเรียน ที่ตกลงว่านักเรียนต้องขานรับด้วยการบอกชื่อตนเอง เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนพูด สื่อสารกับครูด้วยน้ำเสียงที่พอเหมาะ และสร้างสัมพันธภาพที่ดี ปลุกความกล้าให้นักเรียนกล้าสื่อสารกับครู ต่อมาดิฉันได้เยี่ยมบ้านนักเรียน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี สามารถสร้างสัมพันธภาพที่ดี ระหว่างครูกับผู้ปกครอง ครูกับชุมชน ทำให้ได้ข้อมูล มีเครือข่าย เปิดโอกาสให้ครูได้ช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในชุมชน เพื่อช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ ดิฉันยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ การสร้างกรอบรูปใบไม้สีทอง ภายใต้ชื่อ ใบไม้สีทองโรงเรียนบ้านเยาะ การแปรรูปอาหาร ภายใต้ชื่อ น้ำพริกมันม่วง โรงเรียนบ้านเยาะ การผลิตน้ำยาล้างจาน ภายใต้ชื่อ น้ำยาล้างจานโรงเรียนบ้านเยาะ สูตรมะนาวเข้มข้น จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการกีฬา ส่งนักเรียนเข้าร่วมโครงการ สพฐ เอ พี Honda วิ่ง สามสิบเอ็ด ขาสามัคคี ปี สิบห้า และมากกว่าโอกาสจัดการเรียนรู้และประสบการณ์ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเยาะ ดิฉันยังได้รับโอกาสให้บริการชุมชน ทำงานร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ดูแลคนพิการเข้าปฏิบัติงานในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ และพิธีกรตามโอกาสต่างๆ ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา นับเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันของการเรียนรู้ ดิฉันรู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้เป็นครู และรู้สึกยินดีที่โอกาสนำพาให้ดิฉันเป็นครูโรงเรียนบ้านเยาะ
สารคดีชุด ครูดีศรีสพฐ ตอนเยาวชนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ความรู้คู่คุณธรรม นางอภิฐาสวนเข้ม โรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
การเริ่มทำโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวงนำโครงงานคุณธรรมไทยทำดีถวายในหลวง ประกวดนักเรียนทำโครงงาน จนได้รับการยอมรับในระดับเขตพื้นที่ ระดับภาคและระดับชาติ จากรางวัลที่ได้รับจึงได้นำมาสู่การพัฒนาการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้วยกระบวนการโครงงาน พัฒนามาสู่การเรียนรู้ของนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การทำงานร่วมกันและทำให้เกิดประโยชน์ในชุมชน เกิดจิตอาสา จึงทำให้เกิดนวัตกรรมการเรียนรู้สู่ระดับชาติที่เกี่ยวข้องในการเรียนการสอนหลายรางวัล เราพัฒนาการเรียนรู้ในห้องเรียนจนสู่การพัฒนาผู้เรียน เกิดนวัตกรรมที่หลากหลาย เช่น นวัตกรรมบ้านคนดีแบบบูรณาการ แปด กลุ่มสาระ และก็ล่าสุดนวัตกรรมสร้างอัตลักษณ์วิถีพุทธ นำวิถีพุทธสู่โรงเรียนและชุมชน จากนวัตกรรมสูงสุดเยาวชนทำดีถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาสู่จุด สูงสุดของพระบรมราโชบายของ สมเด็จรัชกาลที่ สิบ เรื่องจิตอาสา ดังนั้นเราจึงมีนวัตกรรมที่เราภาคภูมิใจ นวัตกรรมที่เราทำต่อเนื่องนะคะ แล้วก็จะทำให้ยั่งยืนในโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม ก็คือนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์วิถีพุทธ เราจะร่วมมือกันก็คือนักเรียนเป็นผู้นิมนต์พระแล้วก็มาตั้งบาตร ผู้ปกครองเมื่อมาส่ง นักเรียนก็สามารถทำบุญใส่บาตร แม่ค้าผู้บริหารคุณครู แล้วก็จะเราจะถวายข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็อาหารสดพร้อมกันทุกวันพุธ เมื่อได้รับของในวันพุธคือวันพระแล้ว นักเรียนก็มาจัดระบบในโรงบุญ ก็คือข้าวของจัดแยกประเภทนำไปสู่ความต้องการในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น นักเรียนยากจน คุณครูที่ปรึกษาก็จะส่งมาให้ว่าให้มาขอรับ ข้าวของในสิ่งที่ต้องการ เพราะนั้นเราก็จะสร้างวัตถุประสงค์ว่าสัปดาห์นี้เราจะทำบุญวัตถุประสงค์อะไรนะ เพื่อโรงพยาบาล เพื่อนักเรียน ระบบดูแล หรือผู้ประสบภัย นวัตกรรมสิ่งนี้เป็นเริ่มแรกก็อาจจะจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ครูคาดหวังว่าจะเป็นนวัตกรรมต้นแบบของโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศที่เราจะฟื้นวิถีพุทธให้ลงสู่โรงเรียนกับชุมชน
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ของครูดีศรียะลาครับน้องแอร์ครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณครูอรทัยแซ่จงนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านเยาะนะครับ
ค่ะ
คุณครูท่านนี้นะครับมีความรับผิดชอบนะครับตั้งใจสอนน้องๆนักเรียนครับเป็นครูที่มีระเบียบวินัยเป็นอย่างดีนะครับจนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนครูและนักเรียนครับ
ค่ะ ค่ะและในช่วงของครูดีศรีสพฐวันนี้ค่ะพี่มีนเราต้องขอขอบพระคุณคุณครูอภิธาสวนเข้มค่ะมาจากโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคมค่ะพี่มีน
ครับ ครับ
คุณครูท่านนี้นะคะก็ได้พัฒนา การเรียนรู้ในห้องเรียนค่ะพี่มีนไปสู่การพัฒนาผู้เรียนค่ะ จนเกิดนวัตกรรมที่หลากหลาย เช่น นวัตกรรมบ้านคนดีบูรณาการแปดกลุ่มสาระค่ะ และนวัตกรรมสร้างอัตลักษณ์วิถีพุทธนำวิถีพุทธสู่โรงเรียนและชุมชนนั่นเองค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะเรายังคงมีเรื่องราวดีๆของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนมาฝากทุกท่านอีกมากมายนะคะ และก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีเรื่องราวดีๆนะคะ จะส่งมาเพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ ผ่านทางรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราค่ะ ความยาวประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ
ครับได้ทั้งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา และสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษทั่วประเทศครับ
ค่ะ ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับและในวันนี้ครับรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนของเราได้หมดเวลาแล้วครับ และจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ครับน้องแอร์ครับเดี๋ยวปีหน้าพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
และเรายังมีเรื่องราวดีๆนะครับให้ติดตามกันต่อกับรายการพุธเช้าข่าวสพฐหลังเคารพธงชาติจะพลาดการรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศ พยัคฆ์วงศ์นะคะ เราสองคนต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ